ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง เข้าไปที่ปางอุ๋งกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง หมอกเต็มเลย ค่อยๆขับ ถนนน่าจะลื่น อ้าว นี่ไง พ้นยอดดอยก็เจอหมอกแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ย ตื่นมาตอนตีห้าเนี่ย สิบหก แต่พอใกล้ๆหกโมงเช้าลงไปเหลือ สิบสาม เอง โอ้ หมอกลงหนาเลย เอ้า ปลายก็วิ่งเส้นนี้เหรอ อันนี้เราก็ตั้งใจจะไปดูหมอกที่ลอยขึ้นบน อ่า ที่ปางอุ๋งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ทัน กว่าจะไปถึงน่าจะประมาณเจ็ดโมงครึ่ง น่าจะหายไปหมดแล้ว เอ้ยเฮีย ลงเมื่อกี้ ใครจะไปรู้เนาะ ปางอุ๋งรักไทย อ๋อ เข้าเส้นนี้เลย อู้ สวย ไฟอย่าหายแล้วกัน โอ้ my god โอ้วิวนี้สวย หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นอย่างที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ โคตรสวยเลย โอ้ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะครับ ช่วงฝนตกมันก็จะเห็น หญ้าเห็นต้นข้าวอะไรพวกนี้เนาะ แต่พอเป็นช่วงนี้มันก็จะเห็นหมอกเห็น ทิวเขาอะไรต่างๆ สวยอีกแบบหนึ่ง โอ้โห โอ้โหตรงนี้สวยมาก โอ้ยเห็น เมฆยังกับหมอกหมอกยังกับเมฆ ถ้ามามืดๆนี่น่ากลัวมากเลยเนี่ย อืม ลงแขกช่วยกันดำเอ้ยช่วยกัน <laughs> ไม่ใช่ลงแขกเดี๋ยวเขาเรียกอะไร ช่วยกันเกี่ยวข้าว โอ้ พระเจ้าจอร์จ สวย อืม ถ้าเอามือถือมาถ่ายวิวนี่นะ โคตรสวย อันนี้โหดมาก อื้อหือ โอ้โห เสียจังหวะเลยเมื่อกี้ อืม เมื่อกี้ยังคิดอยู่เลย เฮ้ย จะตัดเลนดีไหมวะ ดีนะไม่ทำ โอ้โหดมาก อื้อหือ โอ้ยพี่โตมาจะรอดไหมวะเนี่ย สิบเอ็ดองศา โอ้ยบ้าไปแล้ว ว้าว นั่นไงบ้านรักไทยใช่ไหม อ๋อ มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตร เก้าจุดห้า องศา โอ้สวย โอ้ถนน โอ้ถนน บ้านนาป่าแปก โอ้ทิวตรงนี้สวยมากฝั่งซ้าย นี่ไง ปางอุ๋ง หกกิโลเมตร โอ้ สวย ทำให้รู้ว่าถ้าจะมาเที่ยวปางอุ๋ง บ้านนาป่าแปก ถ้าจะไม่ เอ้ย ไม่ใช่บ้านนาป่า หรือบ้านรักไทยอะไรเงี้ย แต่ไม่อยากจะไปกางเต็นท์ ต้องมาพักที่นี่ โอ้ข้างหน้าโคตรสวยหมู โคตรสวย นี่มันของจริงหรือเปล่าวะเนี่ย โห อือหือ อื้อหือ มันคือทิวต้นสนใช่ไหม ถึงแล้ว
เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ไม่นึกว่าจะมาทัน ไอตัวไอน้ำที่ขึ้นบนน้ำนะครับ สวยมากๆ ยิ่งตอนถ่ายย้อนแสงนะครับ จะเห็นชัดเลยว่ายังมีอยู่นะครับ ก็สุดยอดมาก สวยมาก แสงที่มันย้อนมาเจอกับไอน้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วมีตัวแพที่เขาพายเนี่ย โอ้โห มันละมุนมากเลย เป็นช่วงเวลาอิ่มเอมมากเลยนะครับตอนนี้ ตั้งใจจะมาแวะแป๊บเดียวนะครับ แต่สุดท้าย ปางอุ๋งของจริงสวยมากครับ ผมแนะนำเลย คลิปไม่ว่าจะถ่ายมายังไงก็สะท้อนถึงความสวยของจริงไม่ได้นะครับ ต้องมาเจอ
รถคันนี้มีหมูกระทะด้วยนะครับ ก็ยังโชคดีนะครับ มาแล้วก็ยังทัน เห็น ไอหมอก ไอน้ำขึ้นบน น้ำ ยังทันอยู่นะครับ โอ้ โอ้ my god ว้าว ขับอะไรของเขาเนี่ย เข้าได้ไหมครับ อ่ะ จ่ายตังค์ เยี่ยมมาก ไป เสียตังค์สี่สิบบาทต้องใช้ให้คุ้มหน่อย อ่า อยู่มานานๆเลยตรงนี้ ในเมื่อไปที่อื่นไม่ได้ละ จอดไหนดี ตรงนี้ไหม
จุดนี้แสงสวยนะครับ เพราะว่าเป็นแนวต้นสนนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นจุดกางเต็นท์จุดใหญ่นะครับ ก็จะหา จุดถ่ายวิวยากหน่อย อันนี้ก็มาถ่ายตรงริมสระน้ำนะครับ ได้ รูปเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ข้างนอกสวยกว่านะครับ
บ๊ายบาย ไปบ้านรักไทยกันต่อครับผม จริงๆมันเหมาะที่จะนอนหนึ่งคืนเนาะ โอ้เดี๋ยวนะ ถ่ายไอ้นี่ก่อน สวยโคตร ร้อนเหรอ <laughs> น่ารัก โอ้ สวยมาก ว้าว ฮะ ต้องได้ ถ้ามีนา ก็น่าจะสวย อืม สวย บ้านรักไทยแม่ออ ถึงแววถึงแวว ว้าว แล้วไม่ได้ปักหมุดที่พักด้วย ขับวนถ่ายรูปไปก่อน นี่ เดี๋ยวขอจอดข้างทางแป๊บหนึ่ง
ระหว่างที่วนหาที่พักนะครับ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านรักไทยแล้วกันนะครับ แสงสวยมากเลย แล้วก็อากาศดีมากๆด้วยนะครับ คนเยอะหน่อยแต่ผมว่ามันก็ยังยังพอได้อยู่นะรอบๆนี้ก็จะเป็นที่พักหมดเลยนะครับ เอาเข้าจริงที่พักอะผมว่ามันมีเยอะอยู่พอสมควร แต่แค่ว่าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างยากนะครับ เขาไม่ได้โพสต์ไว้
อันนี้เนินตรง อ่า อ๋อเขาเอามอไซค์ไปจอดถ่ายตรงนั้น บ้านหลินนี่ไง ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ฮะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะมันจะวนไงวะเนี่ย นั่นน่ะสิ ไม่ง่ายละ ยูเทิร์นยาก เดี๋ยวนะ ยูเทิร์นรถล้มแน่นอน
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านรักไทยกันแล้วนะครับ ช่วงเช้าก็ไปปางอุ๋งนะ โอ้โห บ้านรักไทยนี่แบบ ดูมาหลายคลิปแล้วนะ สุดท้ายพอได้มาเห็นด้วยตัวเองผมว่ามันสวยกว่าในคลิปเยอะเลยอะ เพราะของจริงเนี่ยมันจะเป็น layer ซ้อนกันเนาะ ไอ้ตรงบ้าน ตามแนวเขาตรงเนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวทิวเขาข้างหลังอะมัน มันซ้อนกันสวยมากเลยนะครับ มีโอกาสก็มากันนะครับ พอช่วงเย็นนะครับ แล้วก็มากินหมูกระทะกันนะครับ ผมจำชื่อร้านไม่ได้จริงๆ แต่จะเป็นร้านที่เขาขายหม่าล่านะครับ ปิ้งย่างอยู่ที่หน้าร้าน ซึ่งอร่อยมาก ร้านนี้แล้วก็กินประทับใจมากนะครับ ราคาถูกมากจริงๆ ผมไม่แน่ใจเลยก็อยู่ใกล้ๆกับร้านรีวายนะครับ ลองเดินมาดูกัน หลังจากที่กินอิ่มแล้วนะครับ ก็พยายาม เก็บภาพมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ <laughs> แต่ ผมผิดพลาดด้วยการลบวิดีโอทิ้งไปซะแล้วก็เดี๋ยวเอาภาพนิ่งมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ว่าบรรยากาศบ้านรักไทยเป็นยังไงบ้าง สวยมากคือภาพจำผมคือผมประทับใจที่นี่ที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวมาหลายประเทศ ผม ผมประทับใจที่นี่ที่สุดเลยนะครับ ผมก็อยากจะพยายามเอาภาพเนี่ยสื่อถึงความรู้สึกของผม ให้เต็มที่นะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้สึกตามนะครับ ก็ยังไงสำหรับ อี พี สาม วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆดื่มด่ำไปกับบรรยากาศบ้านรักไทยช่วงเย็นวันนี้นะครับ ส่วนในพรุ่งนี้ ช่วงเช้าจะเป็นยังไง เราไปดูกันที่ อี พี สี่ ต่อไปนะครับ เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ